ทุกเดือนเงินเดือนของคุณก็จะหายไป โดนหักประกันสังคมโดยตรง แต่รู้ไหมว่าเป็นแหล่งสะสมทรัพย์เงินให้คุณได้นะ วันนี้จะพาไปดู สาม วิธีเอาเงินคืนจากประกันสังคมง่ายๆ ผ่านมือถือ แบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย วิธีการที่หนึ่งเบิกเงินว่างงาน ใครที่โดนไล่ออกหรือว่าออกเอง เงินเดือนก็หายไป เคยกังวลไหมแต่ประกันสังคมเขาจ่ายเงินให้นะ มีสองกรณีที่คุณเบิกเงินได้ เลิกจ้างก็จะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน ได้ไปเลยนาน หก เดือน หรือลาออกเองได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน ได้รับไปเลยนาน สาม เดือน ทีนี้อยากจะเอาเงินคืนเนี่ยก็ทำได้เลยนะ เข้าสู่เว็บไซต์ของประกันสังคม หรือแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus เข้าไปลงทะเบียนว่างงานนะ ต้องทำภายใน สามสิบ วันหลังจากออกจากงาน แล้วก็เชื่อมต่อบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย จากนั้นก็รอเงินเข้าทุกเดือน เห็นไหมง่ายสุดออกจากงานก็ยังได้เงินไม่ต้องกลัว วิธีการที่สองเบิกเงินค่ารักษาพยาบาล เวลาป่วยไม่มีเงินเนี่ยก็รักษาได้นะ ไม่ต้องกังวล และระบบของประกันสังคมเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์รักษาฟรีอยู่แล้ว ทีนี้วิธีใช้สิทธิ์รักษาพยาบาล คุณก็เพียงไปที่โรงพยาบาลที่คุณเลือกนะ ไปยื่นบัตรประชาชนแล้วคุณก็รักษาได้ฟรี หรือพวกค่าหมอค่ายาค่าดำเนินการอะไรเนี่ยมันก็ฟรีหมด คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเองนะ แล้วถ้าเกิดใครไปโรงพยาบาลนอกสิทธิ์อันนี้ก็จ่ายเองไปก่อน แต่ว่ามาขอคืนได้ การขอคืนก็ทำได้โดยการเข้าสู่แอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus เอาใบเสร็จที่ได้เนี่ยจากโรงพยาบาลเข้าไปเก็บไว้โหลดไว้ในนั้น แล้วก็รอรับเงินมันก็ง่ายเวอร์เลย แล้ววิธีการที่สามเบิกเงินชราภาพ ใครที่ทำงานมาทั้งชีวิตเงินประกันสังคมที่จ่ายไปเยอะมาก เอาคืนได้ยังไง เงินชราภาพเบิกได้สองแบบ หนึ่ง รับเงินบำเหน็จคือรับไปเลยก้อนเดียวสำหรับใครที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน และสองรับเป็นเงินบำนาญหรือว่ารับเป็นรายเดือนไปเลยสำหรับใครที่จ่ายเงินสมทบครบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป วิธีการรับเงินก็ง่ายมาก เข้าไปที่แอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus หรือว่าเว็บไซต์ของประกันสังคม ไปยื่นคำขอเลยเบิกเงินชราภาพ จากนั้นก็รอเลย รอเงินเข้าทุกเดือน เงินที่จ่ายไปไม่ได้หายไปไหนนะ ถึงวัยเกษียณก็จะมีเงินใช้ได้อย่างสบาย เป็นยังไงกันบ้าง เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการใช่ไหม อยากจะใช้มือถือเนี่ยเบิกเงินประกันสังคม ไม่อยากจะใช้เวลามากๆไปกับสำนักงานประกันสังคมคุณก็เลือกเอาละกัน สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะสามสิทธิ์เรียกร้องที่จะได้เงินผ่านมือถือ ก็จะมีเงินว่างงาน ตกงานก็ได้เงิน มีค่ารักษาพยาบาล รักษาฟรี เบิกเงินคืนได้ แล้วก็มีเงินชราภาพนะ ถึงวัยเกษียณเนี่ยก็เบิกคืนได้ ใครอยากจะลองเข้าไปเช็คเงินของตัวเองเนี่ยก็ทำได้นะ ผ่านแอป เอส เอส โอ Plus หรือว่าเว็บไซต์ของประกันสังคมก็ได้